อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่ สิบเก้า นะครับ หัวข้อวันนี้คือ เรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ ยังมีอยู่จริงหรือไม่นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ พอเราอยู่ในในสายของ อ่าของการฝึกจิตเนาะ คือโลกเนี่ยมันมีโลกกายภาพกับส่วนของ ส่วนของจิตใจหรือจิตวิญญาณที่มันปนๆกันอยู่นะครับ คนที่มาในสายสายปรัชญาหรือว่าสายของการใช้ความคิดที่มันมากกว่ากายภาพวัตถุเนี่ยมันจะจะเจอคำถามพื้นๆนะครับ คนเราเกิดมาทำไมนะ แล้วก็ คำถามทางศีลธรรมซึ่งคำถามที่ที่โดนถามก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วซึ่งเป็นลักษณะของ บทสรุปนะ คือจริงๆมันมีศีลใช่ไหมเราเรามีศีลเราก็ ในเชิงศาสนาทุกศาสนามันจะมีข้อห้ามนะครับ ในข้อห้ามเนี่ยเราเราเหมือนกับว่า พวกคุณพวกคุณอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้ด้วย ด้วยวัตถุประสงค์ที่ที่เราก็ไม่ได้เข้าใจมันชัดเจนนะแต่เขาบอกว่ามันไม่ดีนะมันไม่ดีแล้วเป็นข้อห้ามนะ แล้วก็ ห้ามทำนะครับ คือ เหมือนกับว่าถ้าไม่มีการเขียนกฎขึ้นมาเลย มนุษย์ก็จะไม่มีไม่มีแนวทางในการอยู่ร่วมกันคล้ายๆกับว่า เมื่อไม่มีข้อห้ามก็ไม่มีความผิด ไม่มีข้อห้ามก็แปลว่าทำได้นะ ขณะซึ่ง คนกลุ่มหนึ่งอ่ะซึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่ตื่นรู้โดยธรรมชาตินะครับเออมันมันจะมีอยู่ตั้งแต่โบราณแล้วนะ คือคนกลุ่มนั้นเป็นคนที่เขาเป็นคนที่เขาไม่ได้เป็นคนจิตใจโหดเหี้ยม เขาไม่ได้เป็นคนที่ละเมิดศีลธรรมเป็นนิสัย นะครับกฎหรือข้อห้ามเนี่ยมันมันจะดูคล้ายๆกันหมดก็คือว่า เราเขียนเพื่อจะห้ามคนส่วนน้อยนะไม่ได้ห้ามคนส่วนใหญ่ คนส่วนน้อยซึ่งซึ่งมักจะทำ ทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ต้องมีการห้ามไว้เตือนไว้เพื่อว่า ให้ทุกคนรับรู้ เอากฎง่ายๆก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนค่อยเข้าไปเรื่องของ ของศีลธรรมหรือว่าเรื่องของ เอ่อเรื่องของหัวข้อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะกฎง่ายๆก็คือว่า ทุกคนต้องมามาที่ทำงานหรือว่ามาโรงเรียนให้ตรงเวลาถูกไหมอันนี้คือกฎพื้นฐาน ของการอยู่ร่วมกันในการทำงานหรือว่าการการใช้ชีวิตนะครับ แต่ แต่ก็จะมีคนบางคนซึ่ง ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะรักษากฎได้นะเขาก็จะมาสาย แต่ถามว่าถ้าไม่มีการประกาศกฎว่าทุกคนจะต้องเริ่มพร้อมกันที่แปดโมงเช้าเงี้ย อ่ามันก็จะไม่ไม่สามารถนัดหมายได้นะเวลาส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการนัดหมายของการที่จะต้องทำกิจกรรมหรือว่า เรียนหรือว่าทำงานหรือว่าใช้ชีวิตหรือว่า จัดการอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องมีเวลาเป็นตัวกำหนด ทีนี้ หัวข้อนี้ที่ตั้งเนี่ยมันต่อเนื่องมาจาก จากเรื่องของ เรื่องของพระเลยนั่นแหละนะครับว่า เป็นพระแล้วก็สอนคนอื่น เรียกว่านักบวชก็ได้นะตอนตอน ตอนแรกก็คือเป็น ใช้คำว่าดีคือเป็นเป็นพระก็คือเป็นเป็นพระในศาสนาพุทธถูกไหมโอเค แต่ถ้าเป็นนักบวชเนี่ยเป็นศาสนาไหนก็ได้นะ เจาะจงไปเลยแล้วกันนะว่าเออ ทำไมพระถึงมีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วเงินนั้นมามาจากไหนเป็นเงินของใคร ขณะที่ว่าพระนิกายเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะไม่จับเงิน นะ มันมันเป็นเรื่องของ มันต่อเนื่องมาจากเรื่องของความไว้ใจแล้วก็การหักหลังหรือว่าความไว้ใจแล้วก็การความหวังแล้วก็การถูกหักหลังถูกถูกล่อลวงนะ กระบวนการที่ที่มันเกี่ยวข้องที่ที่ที่ผมคิดแล้วก็ตั้งตั้งเป็นประเด็นไว้อยู่ในวันนี้นะตั้งเป็นหัวข้อไว้ในวันนี้คือ มันค่อนข้างจะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าง่ายนะครับแล้วก็คุยกับอาจารย์บีแล้วคุยไปคุยมา มันก็จิตผมมันก็ฟุ้งขึ้นอีกนะกลายเป็นยากไปอีกพยายามสงบใจกับการเรียบเรียงนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องเรื่องทั่วๆไปที่เรารู้สึกว่ามันกระทบนะครับ ก่อนที่จะไปตัดสินคนอื่นเราดูที่สภาวะของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราเองก่อนนะครับในสภาวะของอารมณ์ของการที่เราเพ่งออกไปข้างนอก นะครับแล้วเราไปเห็นข่าว แล้วเราหรือเราเราเห็นข่าวหรือเรามีข้อมูลมาหรือเราเห็นด้วยตัวเองว่าคนคนนี้ประพฤติผิด ผิดศีลธรรมในหลายๆข้อนะครับ ที่มันชัดเจนก็ศีลธรรมพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยแล้วทำไมเขายังมีชีวิตปกติสุขนะอาจจะผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะคือผิดกฎหมายนี่มันยิ่งแย่กว่าผิดศีลธรรมถูกไหม เพราะว่ากฎหมายมีบทลงโทษนะครับพอพอเราเห็นสิ่งนั้นนะครับเราเห็นเราเห็นการกระทำผิดนะแล้วเราเห็น เห็น เห็นการใช้ชีวิตของเขา เรา เราก็มักจะสงสัยนะผมผมเองแหละเป็นคนสงสัยว่าทำไมถึง ถึงไม่ลงโทษคนผิด ทำไมถึงไม่จัดการให้เรียบร้อย ทำไมถึงนู่นนี่นี่นั่นไปหมดเลยนะครับ ในมุมมองที่ที่คุยมาแล้วก็ที่ตกผลึกมานะครับ เราต้องแยกส่วนกันนะส่วนของกายภาพที่เป็น เป็นร่างกายเป็นสังคมเป็นกฎหมายของที่มนุษย์บัญญัติที่เป็นลักษณะของกายภาพที่มันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวร่างกายนะครับกับส่วนที่มันเป็นเรื่องของ ของของศาสนาซึ่งมันเป็นนามธรรมที่ลึกกว่าลึกกว่าการอยู่ร่วมกัน ในในบริบทของการเป็นชุมชนหรือว่าการเป็นองค์กรนะ เอ่อมันเป็นเรื่องของของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของพลังงานที่อยู่ข้างในนะครับ อันหนึ่งที่มันสร้างปัญหา แล้วเป็นข้อห้ามที่ที่ทุกศาสนาคิดเหมือนกันว่าเอออย่าทำชั่วนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นทันทีกับตัวเราเองในการที่เราคิดไม่ดีนะครับ เอ่อมันเป็นพลังงานลบที่เกิดกับตัวเราก่อนที่พระผู้สร้างพูดว่าความคิดของเจ้าสร้างโลกของเจ้านะครับมันเป็นประโยคลักษณะนี้จริงๆนะครับ ในความคิดของเราสร้างพลังงานขึ้นมา เมื่อเราเพ่งไปในเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่แย่นะครับ แล้วเราก็จะเกิดการตัดสิน เราจะเกิดอีกหลายๆอาการตามมาในในลักษณะของ ของการเฝ้าดูภายนอกเพราะว่าสิ่งที่เราดึงเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดกับตัวเราเอง อันนั้นเป็นส่วนแรกนะส่วนที่ที่มองคนอื่นเรื่องของ การวัดผลหรือว่าการรอดูผลของการถูก ถูกลงโทษหรือถูกตัดสินนะครับจากการกระทำผิดนะครับทีนี้ สิ่งที่เราเกิดเกิดเป็นอารมณ์กับตัวเราเองนะครับในความไม่พอใจในความ โมโหในความรู้สึก ไม่ชอบใจนะครับเราไม่ชอบใจเพราะเราอยากได้ อยากได้อะไรที่มันมันตรงไปตรงมา พอมันไม่ได้ดั่งใจเราเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่ถูกต้องนะครับมันยิ่งทำบ่อยนะครับมันเป็นมันเป็นวงจรของความคิดนะครับวงจรของความคิดที่เป็นความคิดด้านลบเนี่ยมันจะสร้างความเคยชิน ซึ่งซึ่งจะเหมือนกับเหนี่ยวนำให้เราทำในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อหนึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งเป็นข้อห้ามในศาสนาโดยส่วนใหญ่เลยนะก็คือการห้ามฆ่าตัวตาย โอ้การฆ่าตัวตายเป็นบาปนะครับจะเรียกว่าเป็นศีลธรรมของศาสนาก็ได้หรือจะไม่เรียกก็ได้นะ แต่ว่าการฆ่าตัวตายไม่ผิดกฎหมาย ถูกไหมการฆ่าตัวตายไม่ผิดกฎหมาย บาปตัวนี้ไม่ใช่เป็นบาปที่เรากระทำกับคนอื่นแต่เป็นบาปที่เรากระทำกับตัวเองเพราะว่าเราฆ่าตัวตายนะครับ ผลผลพวงของของความคิดที่เกิดจากการตัดสินใจในลักษณะนี้ มันสร้างมันสร้างพลังงานลบก้อนใหญ่แล้วก็เป็นวงจรที่มันล็อก ล็อกหรือว่าปิดกั้นการรับรู้ข้อมูลอื่นหรือรับรู้เงื่อนไขอื่นใน ในสภาวะแวดล้อมด้านนอกทั้งหมดเลยนะครับคนที่ไปถึงจุดของการเลือกฆ่าตัวตายไปแล้วเนี่ย แล้วทำสำเร็จด้วยนะ คนที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยมันยังมี option ของการของการแก้ไขแต่ว่า คนที่ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้มีโอกาสแก้ตัว วงจรของความคิดเนี่ยมันจะ มันจะ มันจะโดนล็อกนะครับค่อนข้าง จะเรียกว่าอะไรค่อนข้างแก้ยากนะแต่ว่าเวลา เวลาที่ยาวนานเนี่ยมันก็ทำให้พลังงานตรงนี้มันจางคลายไปได้นะครับมันก็แบบหนึ่ง ตัวคำถามนะครับประเด็นของวันนี้ตัวคำถามก็คือคำว่าทำดีได้ดีมันจะมันมันอยู่ที่การตั้งคำถามนะครับ คำถามเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นคำถามซึ่งเจาะจง แล้วก็พูดถึงการได้เสียนะครับเพราะเราพูดถึงมีผลผลได้จากการกระทำหรือว่าผลลัพธ์จากการกระทำเนี่ยมันเป็นความคาดหวังในตัวมันเองตั้งแต่แรกนะครับแล้วมนุษย์เนี่ยมอง มองผลลัพธ์เป็นกายภาพ เป็นกายภาพวัตถุเป็นหลักนะครับ ก็คือว่าเออมองที่เนื้อหนังนะนะสมมติว่าถ้าเราทำผิด เราทำดีเราก็ควรจะรวยถูกไหมทำดีควรจะรวยแล้วถ้าทำชั่วก็ควรจะลำบากควรจะอดอยากควรจะติดคุกควรจะอะไรก็ว่าไปในบริบทเรื่องของเวลานะ คนที่เชื่อเรื่องการทำดีเนี่ยเขาจะมีมุมมองถึงการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นเป็นฐานของชีวิตประมาณหนึ่งนะครับเมื่อเขามีมีมุมมองของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย เขามักจะยอมรับ ผลผลบุญหรือว่า ผลผลแห่งความดีจากอดีตที่ส่งมานะครับ เรื่องเรื่อง เรื่องพลังงานที่ส่งต่อมาจากอดีตเนี่ยมันมีผล นะ อาจารย์วีเคยเล่าเรื่องของเรื่องของความว่ากรรมนะครับเพราะว่าถ้าคนเรามันเริ่มต้นแค่ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ย มันมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันควรจะมีความเท่าเทียมกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย เด็กเกิดมาก็มีความไม่เหมือนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะว่าเขามี พลังงานที่ติดตัวมาแตกต่างกันนะครับ ทีนี้กับคนที่มีความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเรามักก็จะเชื่อเรื่องเรื่องผลของการกระทำเรื่องผลของบุญและบาปนะครับ บุญและบาปที่ส่งผลมาเนี่ยมันทำให้ คนบางคนเนี่ย ใช้ชีวิตหรูหราเสวยสุขก็คือเสวย ความสบายนะครับ การกระทำในปัจจุบันเนี่ยอาจจะส่งผลเป็นความ เป็นความเป็นความทุกข์ในบั้นปลายชีวิตอาจจะหลายปีนะครับตรงเงื่อนเวลาเนี่ยไม่มีใครตอบได้ชัดเจน แต่ว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราไม่พอใจเนี่ยเรา เราต้องเอามาปรับใช้นะครับ คือคือผมก็เป็นคนเห็นเยอะนะ เห็นเห็นด้านไม่ดีของสังคมเยอะแล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับตอนนี้มันก็ต้องปรับใหม่ว่า ด้านไม่ดีเนี่ยมันมีอยู่นะครับแล้วสิ่งที่อันนี้เป็นเป็นแนวคิดของผมนะ ด้านไม่ดีที่มันมีอยู่เนี่ยมันมีเวลาของมันในการสิ้นสุดนะครับถ้าเราไม่ได้สนับสนุนตัวพลังงานนั้นเนี่ยแล้วเราสามารถพูดกับผู้คนได้ว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะครับ เหมือนกับที่ศาสนาเขาพูดเรื่องศีลธรรมนะครับว่า มนุษย์เนี่ยไม่ควรจะกินเหล้าถูกไหมสุราเมรยะเนี่ยไม่ควรจะกินเหล้า คือ กินเหล้าเนี่ยเมื่อเมื่อกินไปแล้วก็มักจะขาดสตินะครับ แต่ถามว่ามันเป็นความผิดร้ายแรงไหมมันไม่ใช่เป็นความผิดร้ายแรง เพราะว่า ข้อหนึ่งเนี่ยปาณาติบาตเนี่ยการฆ่าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่มีกฎหมายห้ามฆ่าก็ยังมีคนฆ่ากันอยู่ ไอ้วงจรของการทำซ้ำแล้วก็การไม่ ไม่ใส่ใจต่อ ต่อสิ่งที่เรียกว่าผิดหรือถูกเนี่ยมันจะสร้างความเคยชินนะครับถ้าเราทำผิดบ่อยๆทำทำผิดบ่อยๆเป็นวงจรนะครับมันจะเป็นรูปแบบที่ ที่จะนำเราไปสู่ปัญหานะครับ อย่าง ปลา ปลาเป็นสัตว์ที่มีสมองจำกัดถูกไหมเขาก็จะเป็นสัตว์ที่กินเหยื่อนะครับ เขาก็จะกินเหยื่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเขาไปเจอเหยื่อที่มีเบ็ดเนี่ยเขาก็คือจบ จบเนี่ย ไม่ได้จบเพราะว่าเขาทำกรรมอะไรไว้นะแต่จบเพราะว่าความเคยชินของการล่า ซึ่งมันเป็นวงจรของสัญชาตญาณนะครับ หิวก็กินหาอาหารหิวก็กินหาอาหาร นะครับถึงเขาไม่ได้ออกจากโซนที่เขาหาอาหารอยู่นักล่าก็หรือว่ามนุษย์หรือว่าใครก็เข้ามาในโซนที่เขาอยู่อาศัยใช่ไหมอย่างโซนแนวปะการังหรือโซนอะไรที่มีปลาอยู่แล้วเขาก็เอาอาหารมาโปรยเอาเบ็ดมาวางแล้วเราก็ถ้าเราเป็นปลาเราก็กินเหยื่อ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น มนุษย์ก็มีวงจรแบบนี้นะครับวงจรของการกระทำผิดแล้วก็สะสม สะสมสะสมความผิดไปเรื่อยๆนะครับ เงินเป็นร้อยล้านเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยักยอกแค่วันสองวันนะครับมันต้องใช้เวลาสะสม สะสมตัวเงินในการที่เก็บเก็บแล้วก็ซุกซ่อนไว้ในวัดซุกซ่อนไว้ที่บ้านอะไรเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันมีมันมีเวลาแล้วก็ ในเวลาเนี่ยมันก็นำไปสู่จุดสิ้นสุดเพราะว่า เขาไม่สามารถหยุดตัวเองจากวงจรของการกระทำผิดได้ ถ้าเราทำผิด ผิดแบบผิดกลับไปกลับมาหรือว่าผิดเล็กน้อยเนี่ย มันมันไม่ได้เป็นเหตุต่อเนื่องให้ ให้กระบวนการ ให้ดูมันเป็น เป็นผลหลักกับการที่เราจะใช้ อะไร หรือเออมันมันจะไม่มันจะไม่เป็นวงจรหลักที่ทำให้เราติดรูปแบบของความคิดนะครับ วงจรที่ทำให้เราติดรูปแบบของความคิดเนี่ยมันต้องเป็นกรรมที่สะสม สะสมอยู่ประ, ประมาณหนึ่งเลยนะฆ่าตัวตายก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับหรือว่า ในในอีกรูปแบบหนึ่งที่ถ้าผมผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะมีเรื่องของการฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วก็เป็นการฆ่าคนคือฆ่าคนทั่วไปก็ยังไม่ ไม่ได้ติดไม่ได้ติดมากนะคือมันได้ติดวงจรมากเพราะว่าศาสนาเราเนี่ยศาสนาพุทธเขาพูดเรื่ององคุลีมานถูกไหมองคุลีมานก็ฆ่าคนตั้งเยอะ ทางแคทอลิกเองก็พูดเรื่องสงครามครูเสดนะครับเป็นเรื่องของการฆ่ากันอยู่จำนวนมาก เออมันก็มีมันก็มีบาปจากการฆ่าแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีบาปแล้วมันจะไม่ได้ มันจะสร้างผลกระทบไปตลอดกาลนะครับทำผิดก็ต้องชดใช้กันไปนะครับแบบนั้น ประเด็นวันนี้ที่อยากจะบอกก็คือว่า ทั้งการทำดีและการทำชั่วเนี่ยมันใช้เวลาสะสมสะสมอะไรนะครับสะสมความเคยชินนะครับ ถ้าเราสะสมสะสมความเคยชินของวิธีคิดนะครับ สะสมไปในด้านของการคิดชั่วร้ายเนี่ย โอกาสที่เราจะจะไปเจอปัญหา หรือว่าความ ไปเจอปัญหาหรือว่าจะต้องชดใช้เนี่ยมันจะเร็ว นะครับส่วนส่วนประเด็นของการที่เราทำอยู่ในวงจรของทำดีเนี่ย วงจรของการทำดีเนี่ย บางครั้งมัน โอเคในในบริบทตอนนี้มันดีกว่าการทำชั่วนะครับแต่การทำดีจนไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดอันตรายก็คือทำดีจนเราเดือดร้อน ที่เราเรียกว่าใจดีเป็นพิษนะครับ มันเป็นจุดที่ว่าพอเราเสียสละมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นความไม่รักตัวเอง อันนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควร แต่ว่าคนที่จะไปทำอยู่จุดนั้นได้เนี่ยมันมีน้อยลงนะครับ ลักษณะของการที่ว่าบริจาคหรือว่าอยู่ในวงจรของการที่ช่วยเหลือสังคมแบบสุดตัวนะครับไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงว่า สัตว์บางอย่างที่ที่เกิดมาเป็นสัตว์สัตว์อะไรกันนะสัตว์จรจัดนะเนาะ หรือว่าโดนเอาไปทิ้งนะที่ว่ามันไม่ได้จรจัดของมันเองตั้งแต่แรกนะโอเคส่วนหนึ่งมันเป็นเราพูดถึงหมาจรจัดใช่ไหมเราพูดถึงแมวอะไรพวกนี้ มันก็จะมีอยู่นะสัตว์ป่าบางอย่างที่โดนฆ่าสัตว์ป่าบางอย่างที่โดนจับ มันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยในการที่ว่า เออเขาทำอะไรมาเขาถึงมาตกอยู่ในวงจรนี้แล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาได้ระดับไหน นะ การช่วยทางวัตถุ อ่ามันก็เป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นพื้นฐานที่ดีในการในการส่งหรือว่าการกระจายพลังงานออกไปนะครับ แต่ว่าวัตถุเนี่ยมันไม่ได้มี ไม่ได้มีกันเยอะนะทรัพย์สินเงินทองเราไม่ได้มีกันเยอะ การที่ ต้องคิดใคร่ครวญในการใช้จ่ายทรัพย์เพื่อช่วยคนอื่น หรือว่าการทำดีด้วยการสวดมนต์การทำดีด้วยการนั่งสมาธิอะไรพวกนี้ มันมีผลกระทบตามมาเหมือนกันเพราะว่าคุณกำลังสร้าง วงจรบางอย่างของความยึดติดหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ชีวิตของคุณเริ่ม เริ่มเอียงข้างอันนั้นนะเริ่มเริ่มจะไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องนะครับ เราทำดีเพราะว่า มัน มันเป็นส่วนหนึ่งของ อ่าของการฝึกตนนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราไม่ได้มีความโลภพอมันไม่ได้มีกิเลสมันก็เลยกลายเป็นความดี เราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเราก็ช่วยเหลือตามกำลังเราไม่ได้ช่วยเหลือจนเราเดือดร้อน มันก็เลยอยู่ในพลังงานที่สมดุลนะครับ เป็นหัวข้อที่ผมก็อึดอัดอยู่เหมือนกัน <laughs> นี่พูดได้ตั้งยี่สิบนาทีเลยอาจารย์ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนึกอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า คิดว่าจะพูดไม่จบเดี๋ยวตอนแรกคิดว่ามันมันสักสิบนาทีก็คงจบเพราะว่ามันมันแตะเรื่องศาสนาอยู่หน่อยนึง มีมีประเด็นด้วยนะมีประเด็นนิดนึง มีประเด็นเรื่องเรื่องของคนที่ไม่มีบาปเลยนะอันนี้อันนี้ถ้าเรามองว่าเป็นศาสนาคริสต์ก็เป็นเรื่องศาสนาคริสต์นะถ้ามองเรื่องพระผู้เป็นเรื่องพระผู้สร้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของของสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันไปเกิดในแดนตะวันตกนะแล้วก็เขาบันทึกไว้นะครับ พระเยซูเนี่ยลงมาไม่มีบาปนะ ถ้าเรามองเรามองคนคนหนึ่งว่าเขาเกิดมามีบาป เขาถึงพิการเขาถึง อ่า อ่าอะไรนะพิการตาบอดหรือว่าสมองไม่ดีอะไรพวกนี้ สมาธิสั้นอะไรด้วยนะบางทีมันไม่ได้ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะครับ เขาเลือกรูปแบบบางอย่างมา เพื่อเพื่อจะมีเส้นทางของการเรียนรู้ชีวิตที่แตกต่างออกไป นะ เราเราตัดสินบางทีเราตัดสิน เราตัดสินด้วยความเคยชินเพราะว่า เออมันเหมือนกับการโทษกันว่าถ้าคนชั่วแล้วจะต้องโดนลงโทษใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนที่โดนลงโทษก็เป็นคนชั่วเออคล้ายๆแบบนี้ เออคนมีบาปต้องเกิดมาพิการเพราะฉะนั้นคนคนไหนพิการก็เป็นคนนั้นมีบาปนะครับ ในมุมมองนี้คือพระเยซูไม่ได้มีบาปนะครับ ซึ่งมันตรงข้ามกับทั้งหมดที่เราเคยคิดก็คือว่าพระเยซูเกิดมาเพื่อ ไถ่บาปให้มนุษย์นะครับจริงๆเป็นเรื่องของมรณาสักขีนะเพราะถึงจุดตรงนั้นเนี่ย มนุษย์ไม่ได้มีความรู้สึกสงสาร คนอื่นที่โดนทรมาน คนอื่นที่โดนใส่ร้ายนะครับเราอยู่ด้วยความกลัวว่าถ้าเราออกไปช่วย ใครก็ตามที่ออกมาช่วยจะโดนหนักกว่าเดิม เอ่อ ลักษณะนี้มันก็เกิดเกิดขึ้นบางส่วนในตอนนี้แต่ไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ก็คือ ก็คือการบูลลี่ นะ เรากลุ่มเนี่ยมันจะเลือกบูลลี่เด็กขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับเด็กคนนั้นจะโดนหนักแล้วถ้ามีใครมาช่วยเด็กคนนั้นไอ้เด็กอีกคนที่ช่วยจะโดนหนักกว่าเด็กคนแรกที่โดนบูลลี่นะครับมันเป็นกระบวนการของการสร้าง สร้างความหวาดกลัว นะครับ แล้ว มันก็สะสมตัวไปนะครับ ทุกคนก็หวังมาถึงว่าเด็กๆมันก็จะหวังว่าเดี๋ยวเรียนจบก็คงจบมันก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของ ของการทนทุกข์แต่ว่าปมในใจเนี่ยบางคนก็ติดมานานนะติดมาจนโตก็มีอยู่ นะครับทุกอย่างที่มันเกิดกับเราเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะครับ พอเราใช้เวลาไปกับดูเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันเลยยากกว่านะครับมันเลยสร้างความสับสนกลับมาเป็นเป็นสองเท่านะครับอ๋อนึกออกพอดี ประเด็นของของการที่เราสร้างรูปแบบความคิดเนี่ย ไม่ว่าด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยนะครับด้านดีหรือด้านชั่วเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่เป็นเป็นรูปแบบนะ รูปแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกมันว่าควอนตัมนะครับเป็นรูปแบบทางเลือกซึ่งมันจะเกิดขึ้นในจิตของเราตลอดเวลาเช่นว่าเราจะกินข้าวหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจะขับรถไปหรือเราจะเป็นรถไฟฟ้าพวกนี้มันจะเป็น option ที่ที่เกิดขึ้นเสมอในในสมองเรา นะครับ ทางเลือกพวกนั้นปกติเราก็จะละทิ้งไปนะครับแต่มันจะมีทางเลือกบางอย่างในชีวิตที่เรายังให้พลังงานกับมันนะครับ อย่างเช่นทางเลือกของจุดที่เรามองว่าทำไมคนคนนี้ไม่ติดคุก คนคนนี้ทำไมยังเป็นนักการเมืองอยู่ คนคนนี้ทำไมยังเป็นพระอยู่แบบนี้นะครับ แน่นอนว่า เรา เราไม่ใช่เป็น อะไรอะ เราไม่ได้เป็นผู้ตัดสินที่มันมันมีมีสิทธิอำนาจตรงนั้นนะครับ ในกระบวนการของสังคมเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลา แต่ว่าในกระบวนการของจิตเนี่ยสิ่งที่เราเพ่งออกไปเนี่ยเราสร้างรูปแบบของความสงสัยไว้ตรงนั้นนะครับคำตอบจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แต่เราทิ้งความสงสัยไว้คือเราทิ้งพลังงานของตัวเองออกไปข้างนอกนะครับทิ้งออกไปเรื่อยๆมันจะทำให้ณวันหนึ่งเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวนว่าอะไรมันคือความจริง เพราะว่าเราแทบจะไม่มีความจริงกับตัวเองเลย เรามีแต่ความสงสัยมากกว่า ในส่วนของ ความโกรธหรือว่า เอาแล้วความโกรธกับความเกลียดก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะชัดเจน คือในมุมมองที่เรามองคนอื่นแล้วเราโกรธหรือเราไม่พอใจต่อสถานการณ์ที่เรียกว่าจะเรียกว่าเขาทำชั่วหรือว่าเขาทำดีทำดีก็จะเป็นอิจฉาถูกไหม ว่าเขาไม่ได้ดีจริงเนี่ยเรามองว่าเขาเขา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาทำบุญเอาหน้าเราก็จะเป็นอิจฉาอ่าใช่ไม่อยู่กับปัจจุบันหรือว่าถ้าเขาทำชั่วเรารู้เราก็บอกว่าเขาเป็นพวกที่แบบว่าสังคมไม่มีความเป็นธรรมอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเราสร้างพลังงานลบขึ้นมาแล้วพลังงานลบเนี่ยอันดับแรกคืออยู่กับตัวเราเองอย่างที่บอกไว้นะตอนแรก พลังงานลบพวกนั้นน่ะมันอยู่กับตัวเรานะครับเหมือนกับว่าเมื่อเราโกรธเราสับสน พลังงานพวกนั้น ทำร้ายตัวเราเองก่อนถ้ามันเยอะมันจะวิ่งเข้าสู่อวัยวะนะครับ การที่เรา เราฝึกสมาธิก็คือฝึกสติเพื่ออยู่กับปัจจุบัน ไม่พยายามส่งจิตออกนอกนะครับส่งออกไปข้างนอก ทุกคนมีรูปแบบของชะตากรรมที่จะบอกแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ใช่ไม่ไม่ ไม่ทำอะไรหรือว่านิ่งเฉยนะหนึ่งก็คือว่าเรายังแยกผิดแยกถูกออกนะครับแล้วก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆว่า คนที่ ประพฤติผิดเนี่ยวันหนึ่งก็จะมีบทสรุปที่ไม่ดีนะครับ ส่วนคนที่ประพฤติถูกต้องเนี่ยมันก็จะไปตามเส้นทางของมันว่าก็จะมี มีคนช่วยเหลือมีสถานการณ์ที่มันอยู่ไปได้ นะครับไม่ได้ตกอับแบบอับจนหนทางสักทีเดียวนะครับหลายคนมีอุบัติเหตุก็ยังมีจุดของเออ อะไรนะสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่าเออมี ประกันสังคมมาช่วยรักษา นะครับหรือว่าตกลงมาแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากก็มีนะคนจะตกจากที่สูงส่วนใหญ่จะตายนะครับ ผมผมได้ข่าวมาสองคนเท่าที่รู้นะ ก็คนหนึ่งก็ อยู่ในกลุ่มอีกคนหนึ่งเป็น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 ผู้รับเหมาของที่บ้านเขาตกต้นไม้สองครั้งนะครับ สูงแต่ไม่ตายนะหักแต่ไม่ตาย คือมันไม่ได้ตกทีเดียวรวดนะมันก็มีกระแทกนู่นกระแทกนี่แต่ว่ามันก็มันก็มีอยู่นะที่ที่สูงขนาดนั้นแล้วไม่ตาย ทั้งๆที่ว่ามันไม่น่าจะรอด ใน หัวข้อวันนี้ก็ หลักๆก็คือว่า กระบวนการของ ของผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเรื่องของเวลาเนี่ยมันเป็นความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะ เรามองแล้วเราใช้เวลาของเราเป็นตัวตัดสินนะครับ เวลานี้มันก็จะคู่กับคำว่า จังหวะในสมาธิ metatron นะครับเรามีเรามีคำว่าจังหวะอยู่ในตำแหน่งของพระจันทร์พระจันทร์เป็นตัวแทนของ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ หมายความว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบตลอดเวลา ทุกอย่างมันต้องมีการอดทนและรอคอย แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดแน่นอนในเส้นทางที่มันกำลังดำเนินไปนะครับ เปรียบอะไรเปรียบเหมือนปลูกข้าวมันสักวันหนึ่งมันก็ต้องมันก็ต้องออกมาเป็นข้าวนะปลูกข้าวไม่ออกมาเป็นมะม่วง นะมันจะเป็นรูปแบบแบบนั้นนะครับทำอะไรไว้ผลผลของความต่อเนื่องที่ทำอย่างยาวนานนั้นนะมันจะส่งผลออกมา เราอาจจะเป็นผู้เฝ้าดูได้เป็นบางครั้งหรืออาจจะไม่ได้ไม่ได้รับรู้นะครับ อันนั้นก็ไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องที่จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ ที่จะฝึกจิตตัวเองนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ฝึกจิตตัวเองก็ ก็เป็นปกติของสังคมที่จะต้อง เอ่อ ไปตามกระแสของข่าวนะว่าข่าวตอนนี้จับใครข่าวตอนนี้เชียร์ใครนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนของการฝึกมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะเรา เราแค่แค่คิดมันก็เป็นพลังงานนะครับในพลังงานนั้นสร้างสร้างรูปแบบในสมองสร้างรูปแบบในจักระหกนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วเราจะเสียปัจจุบันไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ อดทนรอคอยดอกไม้บาน มัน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 มีหลายสายพันธุ์ในเรื่องเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรพวกนี้มัน มันมันไม่เท่ากันในแต่ละคนด้วยเพราะว่าเราเริ่มต้นมาไม่เท่ากันเหมือนกับต้นทุนหรือว่าสายพันธุ์ของ ของการมาบนโลกนี้มันมาไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามี กายภาพร่วมกันในในในรูปกายมนุษย์แต่ว่าตัวพัฒนาการทางจิตมันไม่เหมือนกัน รูปกายมนุษย์เนี่ยอายุขัยมันก็พอๆกันก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็หมดนะครับแต่ว่าพัฒนาการทางจิตหรือว่าคุณสมบัติทางจิตหรือว่าอภิญญาเนี่ยมันติดตัวมาไม่เท่ากัน แต่ก็ต้องมาฝึกเพิ่มหรือว่าต้องมาเรียนรู้เพิ่ม หลายรอบของการเกิดเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการเรียนรู้ก็คือมา มา drop เวลาไว้เฉยๆแปดสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วก็ไปเริ่มใหม่ มันมีความเสี่ยงอยู่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดว่า เออ รอบหน้าจะจะได้เกิดเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าจะต้องไปเกิดดาวอื่นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปเกิดในประเทศหรือว่าในสถานการณ์ที่มันมีสงครามเนี่ยมันจะ <laughs> เป็นมนุษย์มานานลืมไปหมดแล้วใช่ กรรมชั่วในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเราเราทำกับตัวเองซะมากกว่านะ คือตอนแรกผมผมมองเอ่อ สิ่งที่มันส่งผลกระทบเนี่ยมันส่งกระทบกับตัวเองกรรมดีก็เหมือนกัน แต่ในลักษณะของศีลธรรมเนี่ยหรือกฎหมายเนี่ยข้อห้ามเนี่ยมันเป็นการพูดถึงการกระทำต่อคนอื่น นะครับการฆ่าตัวตายถึงไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าเอ่อ เอ่อแต่การการที่ทำการรุญยฆาตเนี่ยให้หมอฆ่าคุณเนี่ยต้องทำได้บางที่นะ เอ่อแต่ว่าเอ่อแต่ถ้าในเชิงศีลธรรมในเชิงศาสนานี่มันผิดโดยตัวมันเองอยู่แล้วเพราะว่าวงจรนี้เป็นวงจรที่ที่เข้มข้นมากนะ ความคิดของการ ของการไม่ทนกับสถานการณ์อะไรอีกแล้วเนี่ยเป็นวงจรที่ที่หนัก แล้วถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะสร้างสร้างสร้างเส้นทางของความทรงจำไว้ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เราใช้เวลานานกว่าจะลบล้างได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ครบถ้วนสักเท่าไหร่ มันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะผมก็เรียนรู้อยู่ในหลายๆหัวข้อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของควอนตัมเรื่องของ เรื่องของทางเลือก ทางเลือกที่เราไม่ได้เลือกนะครับค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะปรับตัวพอสมควรในการดึงข้อมูลตัวเองกลับมานะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ